ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆ เมื่อวันพุธที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 3 และวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ในภาคเช้า และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรอีกวาระหนึ่งในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา พระราชทานเหรียญรางวัล เงินรางวัล และทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ตามที่คณบดีแต่ละคณะและสำนักวิชา ผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ และผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิต Chulalongkorn University สืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวกัญญสิริสะน้ำนางสาวชนทิชาอาลัย นางสาวชนทิชาตาไวไทยสงฆ์นางสาวชริตาตั้งอยู่สิริ นายทักดนัยฝ่ายไทยสงฆ์นายประกรณ์เสวิกุล นายประพังกรจันรอด นางสาวพัชริดาปัญญาธิวัฒน์นางสาวพัทธิรารอบคอบ สกุณิตพิมพ์จันทร์ ศศิการสร้างแก้ว นางสาวสิริยากรรุ่งมงคลทรัพย์ นางสาวสุชดาหลักงาม นางสาวอาริยาเนาประโคน ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวกรวีประวัติวงศ์นางสาวเกตมณีจันโทกุล นางสาวชัชชาศรีคงคต นางสาวชุติการทองภู นายถากูลโพรักษา นางสาวธนิตาตุ้ยสาร นางสาวทีชยาชัยเลิศวัฒนกุล นายธีรพัฒน์มายุสิริ นางสาวพรณัชชาวรรณวงศ์ นางสาวมณีรัตน์ศรีมันตะ นางสาวมนัชยาจงปลื้มปิติ นางสาวมัติกาแสงขำ นายยศพัฒน์ศรีอมรรัตน์ นางสาวสุธากรเบญจพรชัย นางสาวสิริธรวงทองดี นางสาวสุพิชยามาสมัคร นายอดิเทพแสนล่า ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวกมลวรรณแสนลัง นายกรวิทย์ปุสุรินคำ นายกันตวัฒน์เล็กพิพัฒน์ นางสาวเขมิกาชาญโพ นายจักรินยงเพชร นางสาวทันสิตาพุทธานรเศรษฐ์ นางสาวนริศราพรตะเกิงผล นายปรีวัฒน์ยังให้ผล นางสาวพัชรพรพรหมนิกร นางสาวพัชรพรแก้วหลวง นางสาวสติตาพรพรหมแก้ว นางสาวสรันทริกาวรฉัตร นางสาวสุพิชาบุตรสุด ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายติณภพเตียวเจริญกิจ ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2566 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องให้ปริญญากิตติมศักดิ์ การพัฒนาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของสังคมและบ้านเมือง เป็นที่เข้าใจกันอย่างซึมซาบว่าคือการทำให้เจริญก้าวหน้า ต่อมาเห็นว่าการพัฒนาต้องสามารถอนุรักษ์บำรุงให้คงพัฒนาได้ต่อเนื่องยาวนาน จึงได้เกิดเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ใช้กันมากในปัจจุบัน ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน การศึกษาวิชาการต่างๆ เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง การใช้วิชาการพัฒนาให้ยั่งยืนได้ มีข้อน่าพิจารณาอยู่2ประการ ประการแรกคือต้องหยั่งอยู่ในความรู้ที่ถูกต้องและรู้กว้าง ที่ต้องรู้ถูกต้องนั้นก็เพื่อไม่ให้พัฒนาผิดพลาด ที่ต้องรู้กว้างนั้น เพราะการพัฒนาบ้านเมืองมีหลายด้าน จึงได้มีวิชาการหลากหลายด้านเพื่อใช้ร่วมกันพัฒนา การจะถือวิชาเป็นใหญ่แต่ส่วนเดียวไปพัฒนา หรือจะพัฒนาแต่ด้านเดียว ไม่พัฒนาด้านอื่นๆ ไม่อาจเรียกว่า ใช้วิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ เพราะจะเกิดขัดแย้งมากกว่าจะเกิดผลสัมฤทธิ์ ประการที่สองต้องยืนอยู่บนความถูกควร ตามเหตุผลเหมาะแก่สถานการณ์ เพราะการพัฒนาย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามความจำเป็นและสภาวการณ์ วิชาการต่างๆปรับปรุงเพิ่มพูนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ความยั่งยืนจึงไม่ได้เกิด เพราะการหยุดยืนหรือการมุ่งแต่จะอนุรักษ์จนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ การนำวิชาการที่ไตร่ตรองอย่างรอบคอบโดยประการทั้งสองนี้ไปพัฒนา จึงจะเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง ในพระบรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออำนวยพรให้บัณฑิตทั้งหลาย มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง นำความรู้ที่ได้ศึกษาไปพัฒนาตนเองในทางที่ถูกที่ควร และใช้ความรู้สาขาต่างๆ ประสานประโยชน์เกื้อกูลพัฒนาบ้านเมืองทุกๆด้าน ให้เจริญก้าวหน้ายั่งยืนสืบไป และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมกันณที่นี้ มีความสุขความเจริญจงทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
พระยอดเอ่ยพระยอดฟ้า พระบุญญาธิการ ไกร ถ้าปกป้อง ประคองไทย ประดุจเทพ บิดาถนอม ผดุง ลูก ผเดิมรัก มิพัก ให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสู้ยอมเสด็จ ดับ ลำเค็ญไทย ข้าพระบาท บัณฑิต Chulalongkorn University ทิวานี ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระบทเสีย พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือปายกา ธิราชบดี พระหฤทัย พระจักรี คือสุขทุกข์ ของประชา อันใดเล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ ทรงนำพา พระศก ไทย ให้เล่าเรียน ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ทวนหน้า จำนงจำเนียน ถวายชีพ เพื่อภาคเพียรเทิดพระเกียรติ Chulalongkorn ขอคุณ พระรัตนตรัย เทพไทย ฤทธิ์ กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์เทิน
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมอ จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเถิดพระนงพ พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร นำพรคุ้มครอง นิสิตพร้อม สัญญา ประ สัญญา ประกอบความดีทุกอย่างตาม ความดีทุกอย่างตาม ไม่ยอมพระเกียรติเกริกไกร ขอข้าพระเที่ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชโย นิสิตพร้อมหน้า นิสิตพร้อมหน้า สัญญา ประคอง สัญญา ประคองความดีทุกอย่างตาม ความดีทุกอย่างตาม ไม่ยอมพระเกียรติเกินใคร ขอท้าพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชโย